การเริ่มทำงานเมื่อสัก 30 กว่าปีที่ผ่านมานะคะ องค์กรใหญ่ๆเท่านั้นค่ะที่จะมีหน่วยงานของบริหารงานบุคคลนะคะ เพราะว่าบริษัทเล็กๆ หรือว่ากิจการครอบครัวเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจกับเรื่องของการพัฒนาคนหรือว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของหน่วยงานบุคคลสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าทุกวันนี้คนคือปัจจัยสำคัญของความสำเร็จสำหรับทุกองค์กรนะคะ ฝ่ายบุคคลกลายเป็นหน่วยงานที่จำเป็นคล้ายๆกับยาสามัญประจำบ้านไปแล้วค่ะ ใครปวดหัวเป็นไข้ไม่สบาย พนักงานหายไป พนักงานขาดไป ทำงานไม่ดี ไม่มีความสามารถ ก็จะแวะมาหาบุคคลนะคะ แต่คนทำงาน HR เก่งๆ ดีๆ หายากมากค่ะ ที่สำคัญก็คือเงินเดือนแพงมากนะคะ แต่ละคนแต่ละเลเวลที่เข้ามาเนี่ย เขาก็จะเรียกเงินเดือนสูงๆ ใช่ไหมคะ ทำให้หลายหน่วยงานเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า งานตรงนี้ยังให้ใครทำได้อีกไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ Zenger Folkman เนี่ยสถาบันที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ เรื่องของการพัฒนาภาวะผู้นำผ่านกระบวนการดึงจุดแข็งมาทำให้โดดเด่นค่ะ ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของทักษะความสามารถของ HR นะคะ โดยสำรวจความคิดเห็นของผู้บริหารที่ทำหน้าที่ด้านงาน HR เนี่ยมากกว่านะคะ 2,000 คน เปรียบเทียบกับผู้บริหารในสายงานอื่นนะคะ อีกเกือบ 30,000 คนนะคะ จากองค์กรทั้งขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ของภาครัฐแล้วก็เอกชนทั่วโลกค่ะ แบ่งเป็น 68% ในอเมริกานะคะ 11% ในเอเชีย แล้วก็ 7% ในยุโรป แล้วก็อื่นๆอีกนะคะ ที่เป็นส่วนประกอบ เพื่อค้นคว้าว่าอะไรคือจุดแข็งและจุดอ่อนของทักษะต่างๆที่ HR พึงมี รวมทั้งระบุถึงระดับความสำคัญของทักษะเหล่านั้นที่องค์กรคาดหวังค่ะ แล้วผลการวิจัยก็พบว่าบุคลากรทางด้าน HR เนี่ยมีจุดแข็งในเรื่องของการพัฒนาคนค่ะ การเป็นโค้ชผู้อื่นนะคะ และอยู่ในระดับที่โดดเด่นมากเมื่อเปรียบเทียบกับบุคลากรหรือหัวหน้างานในสายงานอื่นนะคะ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือองค์กรกลับไม่ได้ให้ความสำคัญและคาดหวังกับเรื่องนี้มากนะค่ะ ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่านี่คือสิ่งที่คนทำงานด้าน HR ต้องมีอยู่แล้ว ประกอบกับการที่เป็นไปได้ว่าองค์กรเนี่ยยังมีเรื่องอื่นๆที่สำคัญและจำเป็นมากกว่านั่นเองนะคะ ทีนี้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ก็เป็นอีกทักษะหนึ่งนะคะที่ HR เนี่ยทำได้ดี เพราะว่างานส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องของการประสานงาน ความร่วมมือ และก็กระตุ้นการมีส่วนร่วมใช่ไหมคะ ระหว่างหน่วยงานกับรวมถึงบทบาท เรื่องของการประนีประนอมที่จะทำให้เกิดความสมดุล ระหว่างผลลัพธ์ที่ต้องการกับความสมานฉันท์ในองค์กร ที่สำคัญผู้บริหารส่วนใหญ่เนี่ยคาดหวังว่าบุคลากรทางด้าน HR เนี่ยจะต้องมีความสามารถด้านนี้อยู่ในลำดับที่สูงมากๆเลยค่ะ การที่เป็นแบบอย่างที่ดีหรือ role model เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ บุคลากรทางด้าน HR เนี่ยทำได้ดีมาก เพราะว่า HR เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่คล้ายๆกับผู้คุมกฎใช่ไหมคะ จึงมีความจำเป็นมากค่ะ และก็ถูกคาดหวังมากด้วย ที่จะต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างกับหน่วยงานและบุคลากรอื่นๆในองค์กร การเป็นแบบอย่างที่ดีจึงถูกคาดหวังให้เป็นทักษะที่สำคัญอยู่ในลำดับที่ 2 เลยนะคะ การมีความรู้และความชำนาญในงานที่ทำเป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะคะที่ HR เนี่ยได้คะแนนดีมาก ทั้งนี้เพราะว่าคนในองค์กรเนี่ยไม่ค่อยมีความเข้าใจเรื่องของกฎกติกาค่ะ และหลักเกณฑ์ต่างๆสำหรับการบริหารจัดการคนนะคะ รวมถึงเรื่องของกฎหมายแรงงานด้วยค่ะ และก็กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง จึงจำเป็นที่จะต้องพึ่งพิงความเชี่ยวชาญของ HR เป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามนะคะ ลำดับความสำคัญในเรื่องนี้ก็ยังไม่สูงมากค่ะ เพราะว่า แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะ แต่บุคลากรส่วนใหญ่ก็ยังเข้าใจและคาดหวังว่า HR จะต้องมีความสามารถด้านนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วค่ะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่า หัวข้ออะไรที่ HR ได้คะแนนต่ำมากเลยนะคะ หัวข้อที่บุคลากรทางด้าน HR เนี่ยได้รับคะแนนการประเมินเนี่ยต่ำมาก ก็คือเรื่องการเข้าใจความต้องการของลูกค้าทั้งภายนอกและภายในค่ะ โดยที่ผู้ที่เกี่ยวข้องส่วนใหญ่ในองค์กรเนี่ยก็มองว่า HR เนี่ยมีแนวโน้มที่จะทำงานแบบ มองจากมุมของตัวเองเท่านั้น มากกว่าที่จะเข้าใจปัญหาจากมุมมองของผู้อื่น และรู้สึกว่ากฎเกณฑ์กติกาหรือข้อกำหนดถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นข้อจำกัดในการทำงานของหน่วยงานต่างๆ มากกว่า จะช่วยส่งเสริมให้ สามารถทำงานได้ง่ายและประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นหรือดีขึ้น นอกจากนั้นนะคะ ความสามารถในเรื่องของการเข้าใจภาพใหญ่ภาพรวมของธุรกิจ หรือทิศทางและเป้าหมายขององค์กร รวมถึงความสามารถในการเชื่อมโยงงานที่จะทำให้สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นจุดอ่อนที่บุคลากรทางด้าน HR เนี่ยได้คะแนนค่อนข้างต่ำมาก ทั้งนี้เพราะว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียส่วนใหญ่มองว่า HR น่ะทำงานเป็นชิ้นๆ กิจกรรมส่วนใหญ่มันถูกกำหนดมาแล้ว ให้ออกมาในรูปของโปรเจกต์หรือว่าโครงการ และคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าโปรเจกต์หรือโครงการนั้นน่ะมันขาดความต่อเนื่อง ขาดการเชื่อมโยงกันค่ะ แทนที่จะมองเป็นกระบวนการให้มีการสอดรับและส่งเสริมกันยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูอีกค่ะว่าเรายังได้คะแนนอะไรที่น้อยอีกนะคะ ก็คือเรื่องของการคิดล่วงหน้าและการตอบสนองต่อปัญหาได้อย่างรวดเร็วค่ะ ก็เป็นอีกทักษะหนึ่งนะคะที่หน่วยงาน HR เนี่ยได้คะแนนน้อยค่ะ เมื่อเทียบกับหน่วยงานอื่นๆในองค์กรนะคะ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของความรวดเร็วในการตอบสนอง เป็นหัวข้อที่ได้คะแนนต่ำที่สุดจากทักษะทั้งหมดที่ได้ทำการสำรวจนั่นเองนะคะ โดยที่ผู้บริหารของสายงานอื่นๆ รวมทั้งผู้บริหารระดับสูงในเกือบทุกองค์กรเลยค่ะ มีความรู้สึกว่า HR ทำงานแบบตั้งรับ มากกว่าการทำงานแบบเชิงรุกนะคะ และมีขั้นตอนมากมายที่ไม่ค่อยช่วยส่งเสริมคุณค่าให้กับองค์กรฝังอยู่ในกระบวนการการตัดสินใจจริงอยู่ ผู้คนส่วนใหญ่เข้าใจดีว่า HR เนี่ยต้องทำหน้าที่รักษามาตรฐานในการบริหารจัดการ แต่ความรู้สึกว่าทุกอย่างเร่งด่วนเป็นสิ่งที่บุคลากรทางด้าน HR มีค่อนข้างน้อยในสายตาของพวกเขาค่ะ และประเด็นสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากที่สุด คือการค้นพบว่าบุคลากรทางด้าน HR เนี่ยต่อต้านเป้าหมายที่ยากขึ้นค่ะ ภาพของหน่วยงาน HR ในองค์กรต่างๆนะคะ มักถูกมองว่าเป็นหัวโบราณ คิดมาก ขี้กลัว ไม่กล้าเสี่ยง และค่อนข้างจะระมัดระวัง ทำให้ลังเลที่จะทดลองอะไรใหม่ๆ ส่งผลให้ขาดความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมในด้านของการบริหารจัดการคนที่จะช่วยส่งเสริมความเป็นไปได้ในการแข่งขันให้กับองค์กรอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ถึงแม้ว่านะคะ แบบสำรวจนี้เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่อยู่ในโลกตะวันตกนะคะ แต่ข้อมูลบางอย่างค่ะ อาจจะเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดการกระเพื่อมทางด้านความคิด ในเรื่องของการปรับปรุงและพัฒนาความรู้ความสามารถของพวกเราชาว HR นะคะ ลองพิจารณาด้วยใจเป็นกลางค่ะ อาจจะพบว่าความเห็นหลายอย่างนะคะ มีประโยชน์มาก และสามารถนำมาปรับใช้กับหน่วยงานของเราได้ค่ะ สิ่งที่พวกเราชาว HR ควรตระหนักและรับรู้ก็คือทักษะที่เราได้คะแนนต่ำทั้ง 4 ด้านค่ะ กลับเป็นสิ่งที่ทุกองค์กรนะคะ คาดหวังแล้วก็ให้ความสำคัญในลำดับต้นๆเลยนะคะ จะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งค่ะว่า 4 ข้อมีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกก็คือการเข้าใจความต้องการของลูกค้าทั้งภายนอกและภายในค่ะ แล้วก็อันที่2นะคะ การเข้าใจภาพใหญ่ภาพรวมของธุรกิจค่ะ แล้วก็ทิศทางและเป้าหมายขององค์กรนะคะ รวมถึงความสามารถในการเชื่อมโยงงาน ให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อที่3นะคะ การคิดล่วงหน้าและการตอบสนองต่อปัญหาอย่างรวดเร็วค่ะ จุดนี้หลายๆหน่วยงานก็บอกว่าทาง HR เนี่ยล่าช้าใช่ไหมคะ เราจะต้องปรับปรุงทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็ข้อที่4ค่ะ HR เนี่ยต่อต้านเป้าหมายที่ยากขึ้นค่ะ อาจจะไม่ชอบเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หัวโบราณ คิดมาก ขี้กลัว ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าเสี่ยง แล้วก็ conservative ใช่ไหมคะ เราจะต้องลบภาพนี้ออกไปค่ะ ฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณเป็น HR ที่มีจุดอ่อนทั้ง 4 เรื่องนี้กันบ้างไหมคะ ถ้ามีไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเรียนรู้ได้ ปรับได้ค่ะ เปลี่ยนได้ แค่เราเนี่ยรักในการพัฒนาตัวเองนะคะ และก็รักงานของเราค่ะ ทำงานของเราให้สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรนั่นเองนะคะ แต่เราก็ยังมีส่วนดีๆ อีกตั้งหลายอย่างที่หน่วยงานอื่นเห็นเราใช่ไหมคะ รวมทั้งผู้บริหารก็มองเห็นเราด้วยค่ะ ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ มาดูว่าอะไรบ้างที่เขาเห็นว่าเราดีอยู่แล้ว แล้วเราก็ควรจะรักษาสิ่งนั้นให้มันดียิ่งขึ้นไป ก็คือข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า HR เนี่ยมีจุดแข็งเรื่องของการพัฒนาคน แล้วก็เป็นการโค้ชให้กับผู้อื่น สอนงานและพัฒนาทุกหน่วยงานได้นั่นเองค่ะ ประการที่ 2 ก็คือเรามีความสามารถในเรื่องของการประสานงานค่ะ ประสานความร่วมมือกระตุ้นการมีส่วนร่วม และก็สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งดีของเราค่ะ แล้วก็ข้อที่ 3 นะคะ เราเนี่ยเป็น role model ค่ะ สร้างโมเดลในการใช้ชีวิตในการทำงานเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ และก็ข้อที่ 4 การมีความรู้และความเชี่ยวชาญในงานที่เราทำเนี่ยเราเข้าใจกติกากฎต่างๆ รวมถึงเข้าใจในเรื่องของการจัดทำโครงการทำโปรเจกต์ต่างๆ ที่มีมากกว่าคนอื่นค่ะ ทุกหน่วยงานต้องพึ่งเราเห็นไหมคะ นี่แหละคือสิ่งที่ดีๆ ที่เราภูมิใจและต้องรักษาเอาไว้นะคะ และอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุด คือการเปลี่ยนแปลงเมื่อปัญหายังมาไม่ถึงค่ะ และช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงก็คือ เวลาที่เรายังแข็งแรงและไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะว่าถ้าเราถูกบังคับให้เปลี่ยนแปลง คุณจะอยู่ในภาวะที่ถูกกดดันค่ะ อึดอัดทำงานไม่เป็นสุขเลยนะคะ เราลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงล่วงหน้ากันดีไหมคะ เป็นกำลังใจให้กับชาว HR ทุกคนค่ะ และท่านใดอยากให้แบ่งปันเนื้อหางาน HR ด้านไหนนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ช่อง AY Inspire นะคะ ก็จะนำความรู้มาแบ่งปันค่ะ เรามาเรียนรู้งาน HR ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม AY Inspire ขอบคุณและสวัสดีค่ะ